สวัสดีค่ะคุณป้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ชม
ครับ ครับครับ
อ่าสถานีอ่าช่อง BIZCLUB อ่าของนครสวรรค์นะคะ วันนี้ค่ะพัดเองนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ของ BIZCLUB นครสวรรค์แล้วก็
และบนบุญเต็มครับประธาน BIZCLUB Nakhonsawan ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดศาลเจ้าไก่ต่อซึ่งเป็นอยู่ในอำเภอลาดยาวอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าเหตุผลที่วันนี้เรามาถ่ายทำที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เรามีอะไรดีครับพี่
อ่าแน่นอนค่ะ ถ้าไม่ดีไม่เด่นดังระดับประเทศ ต้องบอกว่าเราไม่ได้มาแน่นอนนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบแขกพิเศษสำหรับวันนี้เลยนะคะที่ที่เราได้เชิญมาค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านสจสวัสดีค่ะท่านนายกค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ดีใจมากเลยนะคะอันดับแรกนะคะ อยากให้เรียนเชิญท่านสจได้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสจประมวลนะครับ สมัครธัญกรครับ ก็เกิดที่นี่เด็กที่นี่เลยครับดูแลตำบลนี้แล้วก็ตำบลบ้านไร่และตำบลนี้ครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ย ท่านนี้ครับอ่าข้างผมคือนายกครับ
เออ
ครับสวัสดีครับผมนายสุรยนต์เทียมสำโรงครับนายกเทศมนตรีตำบลศาลเจ้าไก่ต่อครับ มีคำขวัญประจำหมู่บ้านครับศาลเจ้ามนต์ขลังไก่ชนเพลงดังข้าวปลังนาดีนะครับส่วนประวัติรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ท่านสจพูดถึงเรื่องประวัติครับเชิญครับ ก็คือศาลเจ้าเนี่ยครับ เดิมเลยฮะ
อ่ะ
อ่าเดิมเลยเขาเขาจะตั้งอยู่ข้างวัดเจ้าไก่ต่อ
อ๋อ
มันมันเป็นตำนานมาเก่าแก่นะฮะอันนี้คือคือผมฟังจากอ่าตากำนันบุญธรรมศรีเกตการฮะซึ่งเป็นผู้นำคนแรกของตำบลนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อ่าคือศาลเจ้าพ่อไก่ต่อคือประวัติจริงคือมีเจ้าสมัยอยุธยานะฮะเขาก็มาเขาเรียกว่ามามาประพาส มาเที่ยวป่า อ่าคราวนี้เขาก็มาตอกต่อไก่หาสัตว์ป่าคราวนี้ไอ้ไก่ที่มาเนี่ยนำมาเนี่ยหาย
อืม
ก็เลยก็ไปบนบานศาลกล่าวกับต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
บอกกล่าวคราวนี้ไก่ต่อที่ที่บอกต้นไม้เสร็จไก่ก็ออกมา แล้วแกก็เอาไก่ตัวนั้นไปต่อก็ได้ไก่ต่อมา
เออ อ๋อ
ไก่ได้มาเยอะสัตว์ป่าเยอะแยะอันนี้แกก็ตั้งไว้ว่าตั้งตั้งว่าเออถ้าสมมติว่า เมื่อท่านไม่อยู่แล้ว ท่านอยากไปอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็ตั้งศาลไว้ให้ท่านอ่านี่คือตำนานอันนี้ประวัติคร่าวๆนะฮะ
นานเนาะโอเค โอเค
อ่า แล้วก็วันนี้ก็ประมาณรุ่นนั้นก็พอมีถนนหนทางเสร็จปั๊บพอรุ่นตากำนันบุญธรรมศรีการแกนั่นก็ เอามาตั้งศาลตรงนี้แต่เมื่อก่อนไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้นะครับจะเป็นศาลเล็กๆอ่าไม่ไม่ใหญ่อ่า
ตั้งศาลที่นี่ ค่ะ ศาลเล็กๆเหมือนศาลพระภูมิศาลแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต่อจากนั้นคือพ่อผม
ค่ะ
พ่อผมก็เลยมา
สร้าง
มาอยู่ที่นี่นานแล้วแกก็เลย
อือฮะ
อ่าเขาเรียกว่าคืนคืนให้กับ
สังคม
เอ่อกับท้องถิ่นตัวเองแล้วก็นับถือเจ้าพ่อกันต่อมาตลอดก็เลยตั้งศาลให้โอเคเชิญเชิญไหว้ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ศาลพ่อไก่ต่อครับ
ท้องถิ่นค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ได้ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาไหว้นะคะศาลเจ้าไก่ต่อกันนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะนี่ตอนนี้เราก็กราบหลวงพ่อเอ่อกราบศาลเจ้าไก่ต่อแล้วและได้ได้ข่าวว่าได้รางวัลระดับประเทศเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คืออ่ะท่านให้ท่านนายกได้
ศาลเจ้าไก่ต่อเราเนี่ยเรื่องจากศาลเจ้าพ่อเนี่ยโดดเด่นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยังมีบุคลากรซึ่งมี เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยซึ่งส่งเข้าประกวดนะครับ ได้รางวัลได้รางวัลระดับประเทศนะครับ
อ่า อ่า
คือ แพทย์แผนไทยนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านไปชมกันนะครับ ว่าโดดเด่นจริงหรือไม่นะครับ เชิญครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
อ๋อ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ คุณต้องอ่าฮะ
ครับ เอาอาคารแพทย์แผนไทย
โอเค
ตรงนี้มีอะไรดีครับพี่ทัศน์
นี่แหละคือไฮไลท์แล้วก็เป็น signature ของที่นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะ อาคารแพทย์แผนไทยเข้ามาข้างในกันเลยค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
คุณต้องค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่หนู สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยววันนี้นะคะ มารู้จักเจ้าของสถานที่ก่อนนะคะ ให้พี่หนูแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ที่นี่เป็นยังไงชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางพิพัฒน์ ทัพเกิดผลนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะนี่คือคนที่เป็นผู้บริหารของอาคารแพทย์แผนไทยแห่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมีแขก วี ไอ พี อีกท่านหนึ่งนะคะแขกวี
ครับ
ไอ พี พิเศษใส่ไข่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะหมามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหมามาแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะวันนี้
อ่า ม้าก็ชื่อกิมเองธรรมวิโรจน์สิรินะคะ
ค่ะ
มารักษาแพทย์แผนไทยที่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
มาตรการตอนนี้ของเราโควิดกำลังระบาดเนี่ยของเราก็จะมีมาตรการนะคะว่าจะต้องล้างมือแล้วก็มีวัดอุณหภูมินะคะ
เออ ค่ะ
วัดอุณหภูมิก่อนนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมีคัดกรองก่อนเพราะว่าเสี่ยงไหมเราถึงจะให้มารับบริการนะ
อือฮึ โอ้เยี่ยมเลยค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อกันเลยดีกว่านะคะว่า
ไปชมข้างใน
ค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะอ่าพี่หนูเชิญเลยค่ะเชิญเลย
ครับครับ
เชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะมาม่า
ครับ
อ๋อ มาม่าไม่ต้องวิ่งนะคะ โอเคเชิญค่ะเชิญค่ะ ว้าวนึกแบบมีความร่มเย็นเลยสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะโอเคเนาะเข้ามา
อันนี้ก็พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะมีน้องแพทย์แผนไทยแล้วก็น้องผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเราก็จะมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อน
มือสอดเข้าไปมามาเข้าไปชิดๆนิดนึงค่ะอืม
ค่ะความดันก็ปกตินะคะก็สามารถให้
ครับ
เออ
บริการได้ค่ะแต่ถ้าความดันสูงเกินร้อยหกสิบเก้าสิบเนี่ยแต่เราก็จะให้นั่งพักก่อนแล้วก็ค่อยมารับบริการตรวจวัดความดันซ้ำอีกทีนะคะ
อืม โอเค
ค่ะก็
ครับ
ค่ะ
เชิญมามาข้างในเลยค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับ
อืม เชิญค่ะ
เชิญนะคะ
มาเชิญค่ะ
เดี๋ยวสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
เอ
ค่ะ
สวัสดี้ค่ะ
ย
อันนี้ของเราก็จะมีแพทย์แผนไทยนะคะ
คุณหมอแพทย์แผนไทยสวยด้วย
มามาตรวจสุขภาพให้น้องค่ะ
อ่า
เป็น เวียนหัวค่ะนอนไม่หลับ
เวียนหัวนอนไม่หลับมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย
นี่ก็เป็นกระบวนการ
อย่างอื่นก็มีปวดปวดไหล่ปวดเข่า
นะคะหลังจากที่ตรวจสุขภาพเบื้องต้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้
ก็เก็บคลิป
ก็เพื่อก็บอกแล้วว่าให้ถ่ายช็อตช็อต
ใช่ เพราะว่านี่จากเที่ยง
อืม
ยังเหลือ ค่ะ เดี๋ยวให้คนไข้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ถุงนี้ก็คือใส่เสื้อผ้าที่เราใส่มานะคะ แล้วก็ชุดจะอยู่ในกุญแจล็อกเกอร์ชั้นที่สองนะคะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย
โอเคหมอม้าค่ะ
เชิญค่ะ
พี่หนูนะคะ
ทางนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ตามตามไปเลยค่ะหมอม้าโอ้ยดีจังเลย
เชิญเลยค่ะ
เสร็จหรือยังคะ โอเค เชิญค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ โอ้โห แม้กระทั่งชุดที่นี่นะคะ ก็ยังดูมีความสุขนะคะ ดู
ค่ะอันนี้จะเป็นนวดนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการที่จะเริ่มเริ่มที่จะนวด แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการประคบสมุนไพรนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ อันนี้หมอนวด อันนี้คือคัดคัดพิเศษไหมคะ
ใช่ค่ะ เชี่ยวชาญเฉพาะ
เชิญ โอเคนะคะ ตรงไหนนะคะ อันนี้นวดที่เข่านี่คืออะไรคะ
ก็คือคนไข้นะคะมาด้วยอาการปวดเข่าเนาะแล้วก็ที่ตรวจดูก็คือจะมีข้อเข่าเนี่ยติดค่ะแล้วก็การประคบเข่าค่ะแล้วก็จะมีเริ่มจริงๆจะเริ่มประคบตั้งแต่ขาค่ะ
อือฮึ
ขาก็คือจะเริ่มตั้งแต่ที่ข้อเท้า
นี่ก็ไปที่บริเวณหัวไหล่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณยายจากการที่ตรวจเนาะมีอาการจะเป็นขาข้างซ้ายเยอะกับไหล่ข้างซ้าย
เดี๋ยววันนี้เราจะเผายาใช่ไหมคะ หลังจากที่เรานวด
ค่ะ
เรื่องของประคบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะเผายาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ คือในการเผายานะคะ เราจะต้องใช้ผ้าขนหนูสองผืนค่ะ
อืมสองผืนเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ จะเป็นผ้าขนหนูที่ไม่หนามากนะคะแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์
ค่ะ
มีน้ำมันไพล มีเกลือ แล้วก็สมุนไพรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวจุดไฟ
ค่ะ
ค่ะ ในขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ชุบน้ำเลยค่ะ
อืม
แล้วก็บิดหมาด เราจะต้องเอ่อเหมือนจำกัดบริเวณบริเวณที่เราจะทำค่ะ
อืม ง่ายนะคะ
ต่อไปเราก็จะใช้น้ำมันไพลค่ะทา
อ่าเราก็หยดไปที่บริเวณ
ใช่ค่ะบริเวณ
ที่เรากำลังจะ เผายาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำมันไพล ค่ะ
นี่ก็คือจะสับสมุนไพรไว้
เออค่ะ ค่ะ
ค่ะจากนั้นเราก็จะต้องโรยเกลือด้วยค่ะ
อ่า
ถึงว่าจะเป็นตัวนำพายาสมุนไพรเข้า
เข้าไปใน
ใช่ค่ะเข้าสู่รูขุมขน
อ่า โอเคเยี่ยมเลยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องโรยเกลือบริเวณ
ที่เรา
ใช่ค่ะ
ที่เราเตรียมสมุนไพรไว้เนาะ ห่อก่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นการจุดค่ะ
ก็ต่อไปก็จะเป็นการ
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลย
ร้อนจี๊ดร้อนจี๊ดเลย
ร้อน
ปึ๊บ เออ เอ่อ มีพร้อมในการที่จะดับไฟทันทีนะคะ
ค่ะ
โอเค ค่ะ นี่คือการเผายาเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนกระบวนการนี้
ค่ะ
ร้อนมากไหมคะหม่าม้า
จี๊ดเลยกลัวจะพองนะ
จี๊ดอ่าใช่เพราะว่า
เออไม่ ไม่ ไม่พองไม่พอง ค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดยังไม่สุดท้ายนะคะ เป็นกระบวนการในการที่เราจะแสดงในเรื่องของการพอกยาให้เห็นนะคะ
ค่ะก็คือในส่วนประกอบของการพอกยานะคะที่พอกที่เข่าอะค่ะเราจะมีแค่สองอย่างง่ายๆค่ะคือหนึ่งเป็นสมุนไพรที่เราหมักไว้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีแผ่นแป้งแผ่นแป้งปอเปี๊ยะยวนเนี่ย
อืม อ๋อเห็นได้ข่าวว่าแผ่นแป้งนี่คือได้ไอเดียหรืออ่าทดแทนอะไรนะคะพี่หนูคะ
อ๋อปกติเนี่ยการพอกเข่าอ่ะบางครั้งก็สถานที่บางสถานที่ก็จะใช้สำลี
อ่า
นะคะ อ่าแต่แต่ทีเนี้ยสำลีเปิดปัญหาว่าถ้าเราพอกแล้วปริมาณเยอะๆก็จะกลายเป็นขยะนะคะ
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยเราก็เลยมาเป็นอ่าใช้แป้ง
อ่าฮะ
เนี้ยแทนเพราะว่าสามารถย่อยสลายได้โดยธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลย นั่นก็
คือขั้นตอนของเรานะคะก็คือจะเอาแผ่นแป้งนะคะใส่ลงไปในกะละมังแล้วก็เอาน้ำสมุนไพรที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยค่ะคือในน้ำอะค่ะก็คือจะเป็นเป็นเหล้าค่ะสมัครหมักด้วยสมุนไพรรสร้อนเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่าอาการที่คุณยายเป็นเนี่ยค่ะจะเป็นอาการปวดเข่าค่ะซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยอะค่ะจะมองว่าเกิดจากธาตุไฟอะค่ะเยอะมากเกินไปนะคะ
อืม อืม อืม
ค่ะหลังจากที่เราคนจุดครบแล้วนะคะเราก็จะเอาแผ่นแป้งที่เราแช่ยาสมุนไพรแล้วเนี่ยค่ะมาวางพอกบริเวณเข่าค่ะ
ดีนะแนบเนื้อด้วยโอเค
มันจะมองเห็นเลยนะคะว่า
สำลีก็ยัง อืมพูดได้เลยพูด
ว่า
เออได้ไอเดียมาจากไหน
อืมก็ช่วยๆกันดูอะค่ะเพราะว่าเออ
อืม อันนี้ก็คือจบกระบวนการแล้วใช่ไหมคะคุณหมอจ้า
ใช่ค่ะก็คือเราจะรออีกประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะ
ทิ้งไว้เนาะโอเคค่ะ
ค่ะ พอกทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาถอดแผ่นแป้งออก
ได้เลยค่ะ
ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการ
ค่ะ ก็โอเคนะคะตะกี้เราเห็นการในเรื่องของการประคบนะคะ ในเรื่องของการเผายาแล้วก็เรื่องของการพอกยาไปแล้วนะคะ แล้วก็ท่านผอคะ ตอนนี้เราจะไปในจุดไหนอีกบ้างคะ
อ่าน่าจะเป็นการบริการลมยาค่ะ
อ๋อ การลมยานะคะ
ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการทางเดินหายใจระบบทางเดินหายใจอะค่ะ
ซึ่ง โอเค วันนี้นะคะก็ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียววันนี้เรามีคนที่จะมาเป็นผู้รับบริการด้วย นั่นก็เป็นประธานบิดเลยนะคะ ได้ทดสอบเลยนะคะ
ครับผม ขอลองเลยครับวันนี้มาแล้วทั้งทีครับ
ซึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะไปลมยากันนะคะลมยาบ้างแล้วนะคะ
ใช่
อ๋อ อันนี้อะไรบ้างคะเนี่ยสมุนไพรอ่ะ
อ๋ออ่าสมุนไพรนะคะก็จะมีตะไคร้ค่ะ
อือฮึ
ผิวมะกรูดใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงค่ะแล้วก็จะมีพิมเสนค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ก็คืออันดับแรกนะคะเราก็จะใส่สมุนไพรค่ะทุกตัวลงไป
อืม
นะคะค่ะก็คือหลังจากที่เราใส่สมุนไพรนะคะทุกตัวลงไปนะคะเราก็ใส่พิมเสนไปหนึ่งหยิบมือนะคะจากนั้นค่ะเราก็ใส่น้ำร้อนค่ะจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไอน้ำค่ะไอน้ำที่ขึ้นมาจากนั้นเราก็จะให้ผู้ป่วยอะค่ะก้มหน้าสูดไอไอน้ำที่ขึ้นมาจากหม้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เออฮะ ค่ะ อืม ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวก้มเลยค่ะ
กินกินดีครับกินดี
ค่ะ
เออกินดีเนาะ
และหลังจากนั้นค่ะเราก็จะเอาผ้าขนหนูค่ะ
ประมาณว่าอยากจะซดน้ำนี้เลยค่ะ
คลุม ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะกลิ่นหอมมากนะคะ
ก็คือเราจะคลุมให้มิดค่ะใช่
โอ้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวให้อ่าให้ให้ผู้รับบริการนะคะ
จะคลุมคลุมให้มิด
ได้สูตรใช้ระยะเวลาขนาดไหนคะ
เอ่อจะใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ
โอเค ค่ะ สั้นๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูอีก part หนึ่งของแพทย์แผนไทยที่นี่นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงห้องไหนบ้างห้องไหนจากหลังจากนี้คะพี่
ก็น่าจะเป็นการดูแลหลังคลอดค่ะ ของเราจะเป็นสไตล์มัมสปาค่ะเชิญค่ะ
โอเค อุ้ยแค่พูดคำว่าแบบสปานี่ก็น่าสนใจแล้วนะสปา
ของเรา
อ๋อ
ค่ะเชิญค่ะ
อ้าว ใครเนี่ย มาอยู่ห้องนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบสปานะคะ ที่ต้องบอกว่าดูเหมือนแบบเหมือนโรงแรมห้าดาวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้คนที่เราจะทำสปาเนี่ยได้แนะนำ
สวัสดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการดูแลมารดาหลังคลอดด้วยการทับหม้อเกลือนะคะ
อ่า
อ่า ตัวนี้ก็จะมีสมุนไพร มีมะกรูด มีไพลนะคะ
อืม
อ่า มีว่านนางคำ มีว่านชักมดลูก ซึ่งตัวนี้เราจะหั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไปพับพึง
อ
วางบนใบพับพึงส่วนหม้อเกลือเราก็จะไปปิ้งไฟให้ร้อน
ืม
การจะดูแลมารดาหลังคลอด
นะคะ
ก่อนจะทับหม้อเกลือ เราก็จะมีการโกยมดลูกก่อนนะคะ
อืมค่ะ
โกยมดลูกเพื่อให้ดูว่าอ่ะบริเวณนี้เขาอยู่แถวไหนนะคะ ระดับของยอดมดลูกสูงต่ำขนาดไหนเวลาที่
มดลูกเข้าอู่หรือยังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ อันนี้ขั้นตอนการทับหม้อเกลือนะคะ เราก็จะทับหม้อเกลือเพื่อให้ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะคะ
อือหือ
ขับน้ำเข้าปลาขับของเสียที่อยู่ตามปีกมดลูกนะคะ ช่วยให้เพราะว่าคนที่คลอดใหม่เนี่ยมารดาหลังคลอดจะมีน้ำกับลมในท้องเยอะ
อืม อืม
เสร็จจากการทับหม้อเกลือ เดี๋ยวเราก็จะให้แม่มารดาหลังคลอดนะคะ
อืม
ไปนั่งฐานนะคะ
อืม
แล้วก็อบสมุนไพรในขั้นตอนต่อไป
อืม
เชิญค่ะ
นั่งถ่านแดงๆเลยนะคะขอจัดแบบนั้น
อันนี้เราปิ้งถ่านมาแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปโรยยาให้คุณแม่นั่งถ่านนะคะไฮไลท์ของเราจะอยู่ตรงที่เวลาที่เราโรยยาที่นี่นะคะธรรมดาหลังคลอดจะมีสูตรยาที่ไม่เหมือนใครอันนี้คือยาซึ่งได้จากภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาของพ่อหมอนะคะ
อ๋อ อ่ะ อืม ส สมุนสมุนไพร
ใช่ค่ะเป็นสมุนไพรที่นี่
เอามาเป็นยา เห็นไหม
อ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะอ่า
เออ
เชิญค่ะอ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะโรยยานะคะ
อืม
โรยยาลงไปเพื่อการนั่งฐานเพื่อให้ได้ควันยานะคะมารักษาอาการ
อืม
ภาพตัวนี้พอนั่งปุ๊บนะคะ
เออ เออ น่ารักมากเลย
อ่าคุณแม่ก็จะคลุม คลุมคลุมผ้าไว้อ่านตัวนี้นะคะช่วยทำความสะอาดฝีเย็บในช่องคลอดนะคะให้สะอาดกระชับช่องคลอดคนที่มีปัญหาตกขาวคันในช่องคลอดนะคะแล้วก็เป็นฤดูขาวไม่ใช่แค่หลังคลอดนะคะคนที่ก่อนจะเป็นประจำเดือนหรือวัยรุ่นคือได้ทุกช่วงวัยที่มีปัญหากับระบบช่วงล่างต่อไปคนไข้เข้าตู้อบสมุนไพรนะคะเชิญค่ะ
อืม โอ้ อืม อืม เออ
อ่าอบสมุนไพรที่นี่นะคะเราจะมีสูตรเฉพาะนะคะของแม่หลังคลอดคนไข้เรื้อรังขับสารพิษนะคะรวมทั้งมีการอบซาวน่านะคะอ่า อันนี้อบดูแลมารดาหลังคลอดนะคะ
อุ้ยตะกี้นี้แบบว่าแบบ แบบอยากจะอยากใช้บริการทุกห้องเลยอะพี่หนูหมดหรือยังคะเนี่ย
ค่ะ ยังมีอีกอันนึงค่ะจะเป็นการนวดแบบสปา
อ่ะ นวดนวด
นะคะสปานวดน้ำมันค่ะ
นวด นวดน้ำมันอ่า
ค่ะเป็นห้องคู่นะคะ
อุ้ย สวยงามมากอันนี้มีคู่รักหรือยังคะเนี่ยคนเนี้ย
อันนี้บริการเดี่ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะห้องนี้จะเป็นสปาคู่เคสของสปาก็จะเป็นน้องที่ทำงานออฟฟิศซินโดรมนะคะมีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวยงามมากๆเลย อ่ะ โอเคค่ะ
ที่นี่ก็จะมี สูตรนวดน้ำมันแก้อาการนะคะซึ่งถวดสูตรนี้จะวิเคราะห์โดยแพทย์แผนไทยเวลาที่ตรวจจะวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนจะมีน้ำมันนวดตัวตามธาตุเจ้าเรือนของแต่ละคนค่ะ
อืม ค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยหมอหนิงอ่ะ
แต่นวดน้ำมันนี้อ่าได้เขาเรียกอะไรไปเรียนหลักสูตร
เดินเดินใกล้นิดนึงค่ะ
พิเศษที่หลักสูตรพิเศษกับอาจารย์
ไม่ไม่
ที่วิไลการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะคะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
สูตรการรักษาเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมปวดตึงคอบ่าไหล่พวกนี้จะเน้นนวดน้ำมันนวดน้ำมันเพื่อการรักษา นะคะจะเน้นนวดน้ำมันเพื่อการรักษา
อืม อ๋อตะกี้นี้นะเข้าไปดูเรื่องของเรารู้เลยว่านวดสปากับนวดน้ำมันนี่ต่างกันเนาะพี่หนูเนาะคือเอ่อนวดสนวดน้ำมันก็จะเป็นเชิงในเรื่องของรักษาได้ด้วยเนาะสปาก็เป็นเรื่องของความสวยความงามผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ผ่อนคลายใช่ใช่เน้นเน้นสปาก็จะเน้นผ่อนคลายแต่ก็รักษาไปด้วยในตัวนะคะต่อไปก็จะเป็นปรุงยาเฉพาะรายนะคะ
โอเค ค่ะ เป็นประสาทเหมือนกัน อ้าวมาอันนี้ไฮไลท์แล้วค่ะไฮไลท์ละ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นนวัตกรรมที่
อันนี้นี่ดู
อ่าสำหรับโรคสะเก็ดเงินนะคะเดี๋ยวก็จะ
อ่ะ อันไหนอันไหนคะถาดไหนถาดไหน
ทา อ่าอันนี้จะเป็นอ่าอันนี้สำหรับกลุ่มเสี่ยงเบาหวานความดัน
อืม
สำหรับเบาหวานนะคะที่ มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง
เริ่มสูงแล้วเนาะ
แล้วก็เริ่มสูงเราก็จะมีปรุงยามุทระเพหะในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น สำหรับโรคสะเก็ดเงินนะคะ
นี่คือสมุนไพรและส่วนประกอบต่างๆเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก็เชิญ
นี่แหละคือไฮไลท์นะคะที่วันนี้นะคะทำไมเราถึง ที่เราจะมาบอกว่าส่วนประกอบแล้วก็ในเรื่องของสะเก็ดเงินซึ่งได้รางวัล
ค่ะ
เมื่อปี
ปีนี้ค่ะปีสองพันห้าร้อย
หกสิบ หกสิบสี่เลยได้อันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องปรุงยาและเตรียมยา
ค่ะ เป็นพื้นที่ต้นแบบแพทย์แผนไทยดีเด่นนะคะ
ดีเด่นของประเทศไทยตามกันมาเลยค่ะ
ประเทศ ค่ะเชิญค่ะ สมุนไพรสมุนไพรไทยของเรานะคะ
โอ้ย
มีทั้งหมดประมาณ ประมาณร้อยชนิดนะคะ
โอเคเลย
ในการใช้ในเป็นวัตถุดิบในการปรุงยาเฉพาะรายค่ะ
ดู ดูห้องนี้ก็ดูความแบบเก่าแล้วค่ะแล้วก็ดูความขลังแล้วนะคะ อ้าวท่านประธานเราเข้ามารอแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลัง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เลือกชมตำรับยาอยู่ครับ
ค่ะ อ่ะแล้วก็วันนี้ก็มาเจอก็มาเจอหมอเลียมอีกครั้งหนึ่งนะคะในการที่จะ เตรียมแล้วก็ปรุงยาที่จะรักษาคนที่เป็นสะเก็ดเงิน อันนี้คือที่โชว์นี่คือใช้ในเรื่องของสะเก็ดเงินทั้งหมดเลยถูกต้องไหมคะหมอเลียม
ใช่ค่ะ
โอ้ยเห็นไหมคะว่าฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายหรือยากแต่เราต้องมีความรู้แล้วตอนนี้เราก็ตวงชั่งเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งอยู่ในเดี๋ยวดูนะคะดูแพนกล้องไปตรงนั้นเลยค่ะอยู่ในถุงนะคะถุงแบบผ้าดิบนะคะผ้าผ้าฝ้ายดิบแล้วก็ เข้าสู่หม้อเพื่อที่จะเตรียมต้มแล้วก็ปรุงยา
ใช่ ทำได้เลย
ค่ะเวลาที่เราจะต้มยาสมุนไพรนะคะ ก็คือเราจะเทน้ำเนี่ยค่ะท่วมตัวยาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าแล้วจากนั้นเราก็จะต้มค่ะ
โอเค
ซึ่งหม้อที่ใช้นะคะจะต้องเป็นหม้อสแตนเลสหรือว่าหม้อดิน เพราะว่าถ้าเราใช้พวกหม้ออลูมิเนียมอย่างเงี้ยมันจะมีฤทธิ์ในการลดยา
โอ
ลดล้ดหลังจากที่มีการติดตามดูรอยโรคทุกหนึ่งสัปดาห์แล้วถ้ารอยโรคอ่าดีขึ้นนะคะ เราก็จะนัดห่างออกไปนะคะเป็นทุกหนึ่งเดือนนะคะ ซึ่งจากผลการรักษานะคะก็พบว่าความรุนแรงของรอยโรคสะเก็ดเงินลดน้อยลง และผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตผิวหนังที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เราก็ยังมีการขยายผลนะคะ ไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรานะคะ แล้วก็ภายในคลับของเรานะคะ เราก็เลยได้เป็นศูนย์การเรียนรู้การปรุงยาเฉพาะรายในจังหวัดนครสวรรค์ของเราอีกด้วยค่ะ
เป็นไงคุณต้องวันนี้ทั้งวันเลยไหมเรา
ครับได้ความรู้เยอะมากๆเลยครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็มีสมุนไพรอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
เลยเนาะคุณต้องเนาะวันนี้เราคงแบบ บรรยายไม่หมดแน่
ไม่หมดครับเยอะจริงๆครับวันนี้ครับ
ฉะนั้นเราต้องยังไงคะให้มาที่นี่เนาะ
ครับให้ทุกคนมา ลองศึกษาเรียนรู้แล้วก็มาลองสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่าครับอยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านมาลองสัมผัสด้วยตัวเองเหมือนผม
ค่ะ อ่า
อ่า
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ walk in เข้ามา เรามีมาตรการในเรื่องของการดูแลปลอดภัย สอง สามารถติดต่อทางช่องที่เราโทรมาปรึกษาก็ได้นะคะ ขอคำปรึกษาใดๆก็ได้ เราพร้อมยินดีให้บริการ อ่า
ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนะคะ งานแพทย์แผนไทยรพสตบ้านศาลเจ้าไก่ต่อค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะโทรมาจองก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด แปด เก้า สาม สอง สี่ ค่ะ
แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ไหมคะ
มีค่ะ ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น นะคะ แอท ดีจ้า ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างล่างให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากนะคะ วันนี้
ครับ
คุณ คุณต้องซึ่งเป็นประธาน BIZCLUB นะคะ ผอ.รพสตนะคะ พี่หนูแล้วก็หมอเรียมนะคะ และตัวดิฉันเองทัศนีธานุทิศนะคะ ผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็ทุกท่านก็ขออนุญาตนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าดีๆ เราจะเอาสาระและก็แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องเชื่อนะคะ สิ่งที่พูดมาลองค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่า ที่สุดของที่สุดอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี้เองค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย